อันนี้ผมจะใต้เส้นทางให้กันนะครับ เพื่อว่าบางคนอยาก จะมาด้วยตัวเองนะครับผม ตรงนี้ระวังนะครับ นี่คือโรงนะครับ มันจะลึกนะครับแหล่ดีนะครับผม ที่จมลงไว้ไม่ใช่ไรนะครับ สวัสดีครับ FC และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เราไม่ได้ไปช้อนปลากัดกันนะครับผม แต่ว่าจะพาไปรีวิวเส้นทางที่จะไปจับปลากัดกันที่ห้วยใหญ่นะครับก็อยู่ที่ตำบลคลองจะเริ่มอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับผม ตรงนี้ก็หลายๆคนคงชอบกันนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่บ้านปูดนะครับ อันนี้มาจากตัวเมืองพัทลุงนะครับ มา ก้าวมาทางป่านมวยแล้วก็ ก้าวมาทาง ผ่านตัวอำเภอกงหรานะครับ แล้วก็มาถึงสี่แยกบ้านปูดนะครับ นี่คือ ที่เราจะไปห้วยใหญ่กันวันนี้นะครับ ตรงผ่านสี่แยกบ้านปูดนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ แยกตรงนี้ครับผม ด้านขวาก็จะเข้าไปน้ำตกไปวันนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับผม ไปเข้าทางหลวงชนบท 1027นะครับ ขับไปเรื่อยๆทีนี้ก็เรียกว่าน้ำไตแดงนะครับตรงนี้ ข้ามผ่านตรงนี้ไปแล้วนี่ตรงนี้คลองมันพุดนะครับ ในฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำไตแดง เคลียร์ไปจนถึงที่เขารับซื้อน้ำยางเลยนะครับ แล้วก็เรียกว่าเข้าไปนะครับ และที่สำคัญที่จำเอาไว้ก็คือ ที่ทิ้งขยะนะครับของ เทศบาลของเฉลิมนะครับ เลยไปนิดเดียวเราก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะใต้เส้นทางให้กันนะครับ เพื่อว่าบางคนอยาก จะมาด้วยตัวเองนะครับผม กทางนี้ก็จะไปเขาใจส้นไปบางแก้วได้นะครับสายนี้โอเคมาประมาณสัก ประมาณ1 กิโลนะครับ เคมาจนปลายแต่ผมเห็นผมไอเอ็นเหล็กเดียวนั่นเลย นี่บรรยากาศข้างๆทางนะครับ แล้วสังเกตด้านขวามือนะครับผมมาถึงบ้านตรงนี้แล้วนะครับ สังเกตทางด้านขวามือด้านซ้ายมือนะครับ จะมีโรง ที่ก็รับซื้อยางอยู่นะครับผม ในทางนี้นะครับผมแต่ก็เรียกว่าไปเลยครับ จะมีซอยเยื้องๆกันนะครับ ว่าไปเลย ตรงนี้ทางเทศบาลก็จะเอาเก็บขยะไปเก็บไว้ที่นี่ด้วยนะครับ ไปทิ้งที่นี่นะครับ เลี้ยวก็ไปทางนี้เลยครับประมาณ2 กิโลได้มั้งครับ โอเคไปจนถึงที่เขาทิ้งขยะของเทศบาลนะครับแล้วก็ ไปเลี้ยวขวาอีกทีที่สามแยกนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงนะครับแล้วก็ถึงเลยนะครับ นี่ครับต่างสบายครับผมถ้าว่าไก่ปลารถเครื่องมาก็สะดวกนะครับ เป็นถนนหินคลุกแบบนี้นะครับผม ที่ไปเรื่อยๆเลยครับไม่หวังเวงเลยไม่น่ากลัวนะครับผม นี่ก็ห่างจากบ้านผมมาประมาณ22 โลนะครับตรงนี้ ก็ไม่เปิดได้ถือว่าเราของราครับผมคนใจดีครับ ไม่ต้องวังเวิร์ดนะครับผม คนต่างจังหวัดก็มาได้ครับไม่ต้องกลัวทีนี้ก็ไม่ห่วง ครับมาถึงที่เทศบาลก็ทิ้งขยะแล้วก็ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม โอเคไปสักปักนึงก็เลี้ยวซ้ายนะครับเห็นแล้วนั่นนะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เคไปตามต้นเรื่อยๆเลยครับผม ง่ายๆครับ นี่วันนี้แรงครับผมตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ฝนตกหนักติดต่อกันมา3 วันผมก็มาชวนปลากัดไม่ได้นะ ถึงวันนี้แรงคิดว่ามาลงโจนเล่นะครับเราคงจะหาตัวยากเลย ที่สำคัญผมลืมตีโจนมาด้วยนะครับวันนี้ ลองเล่โจนกับมือแล้วกันนะครับ ลองเล่ได้สักมันปลื้นนะครับ พอดีไม่ได้เอาตีโจนมา นุกกันแล้ววันนี้ นี่เคมาถึงก็ฝั่งหนึงก็จะเป็น สวนปาล์มนะครับฝั่งหนึงก็จะเป็นสวนยางพารานะครับผม สังเกตเลยนะครับเนี่ย มีรั้วเหมือนธรรมชาติกันนี่ เข้ามาบรรยากาศร้อยนะครับตอนนี้ บรรยากาศดีมาก ผมจอบมาพอได้แล้ว ตรงนี้ผมก็มารู้จักกับว่าเคยไหมตรงนี้เป็นสวนทุเรียนนะครับเป็นสวนลูกผลไม้ ตรงนี้เราก็สามารถจอดได้ตรงนี้ได้นะครับรถที่สะดวกอยู่ จอดตรงนี้ดีกว่านะครับผมนี่เดี๋ยวใจตรงนี้ก็มีน้ำอยู่ลังนึง จอดตรงนี้สบายนะครับ แต่นี้เลย เพราะถ้าไปตรงอื่นนี่ น่าว่าลำบากเลยเนี่ยแต่ตรงนี้รวมๆนึกคิดผมห้าเลขตีรวมๆนึกคิด แล้วก็มาถึงจุดที่ผมจอดรถเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็เข้าไปในตรงนู้นนะครับผม รอนะคิดนะครับเพราะว่าไม่มีต้นยางตรงไหนเลยนะเป็นตรงหน้า ก็เข้าไปหาเลยได้สบายๆเลยนะครับ ก็เดินเข้าไปประมาณสัก100 เมตรครับนู่นนะลังต้นปลาตรงนั้นเลย นี่ก็โซนไหนเลยนะครับนาทีประมาณตรงนี้เป็น10 ไร่ครับผม วัวใหญ่นี่ไม่ต้องกลัว นะครับปลายมดโซนกันได้ลุย เป็นเนื้อที่ที่ น่าจะเป็นอันดับ ต้นๆ คือที่มีเนื้อที่มากๆนะครับน่าจะเป็นอันดับแรกมั้งอันดับหนึ่งมั้งครับที่ผม ต้นปลากัดมานะ เดี๋ยวไปพบกันในน้องเลยครับผม นี่ครับผมนี่ตอนนี้โซนไหนปีอะไรครับนี่ โซนได้หมดเลยนะครับ นี่ มีหลักตาน ทิ้งเอาไว้ก็ลุยได้หมดนะครับนี่โซนได้หมดเลยนะครับแต่ตอนนี้นี่ตัวใหญ่ๆแหละ นู่นนะครับเข้าไปข้างในเนาะ เดี๋ยวบอกไปลั่ง บานเตียลั่งกาที่ส้มๆนั่นนะครับผม ตรงนั้นผมเคยเจอฟองอยู่ใช้ได้อยู่ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ตรงนั้นกำป่ายางตรงนี้ไปมันจะเป็นตรงหน้านะ ตรงนั้นก็ปลาไปวางใกล้มากแล้วผมไม่ได้ไปรบกวนมันนะ ผมก็เห็นฟองมันมากแล้วเท่านั้นครับปล่อยให้เขาผสมพันธุ์กันนะครับขยายพันธุ์กันตรงนั้นเดี๋ยวเรามาตรงนี้นะครับผม ตอนไหนเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับผม การลึกพอสมควรเลยนะ ตรงนี้เราเข้ามาประมาณสัก300 เมตรแล้วแหละ นี่เลยไอ้เลยบรรยากาศตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบริเวณนี้แหละ นะ นี่ ตรงนี้ระวังนะครับนี่คือโรงนะครับมันจะลึกนะครับแหล่ดีนะครับผม ที่จมลงไว้ไม่ใช่ไรนะครับ แหล่แต่ว่าเป็นหญ้าเต็มใจนั่นนะ นั่นคือโรงนะครับ นั่นในปากกาจะจบอยู่นะครับผม ตรงนี้เป็นหนารางนะครับ แต่แถวนี้แหละเนี่ยน้ำมันจะตื้นๆนะครับปลากัดมันจะมา จอมากัดเคงนะครับเพื่อจะมาวางใกล้แถวนี้ครับ วันก่อนเราพบกันไล่เลยแต่ผม เลี้ยงไปแล้วนะครับตอนนี้น่าจะนกหลูออกได้ไปแล้วแหละเดี๋ยวเรามากันเลยนะครับ น้ำก็ขึ้นมาพอสมควรแล้ว ของเลยว่าแถวนี้มันจะพบ ฟองพบเข่งพบวอดกันมากมายนะครับผม ที่ห้วยใหญ่นี่น้ำท่วมด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ถ้าใครอยากได้ปลาสวยๆแบบนี้ก็ไปหาได้กันนะครับผมที่ห้วยใหญ่ครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ